อยากกินอีก อยากกินอีกจะกินไหมล่ะ ไหนให้ย่าดิ เห็นจกหรือยัง ในจกไงนะ เอ๊ะ ไหนใครหล่อจัง ไหนใครหล่อจัง โอ้มันจะหล่อไปถึงไหนวะเนี่ย มันจะหล่อไปถึงไหน ไหนรักย่าป่ะ ไหนรักย่าคนไหนรักย่ากินอีกป่ะนม เอาอีกไหม ไหนหันหน้ามาจิ หันหน้ามาดูจิ นะนี่จกมันอยู่นี่ นี่จกมันอยู่นี่นี่ตึ้งตึ้งนี่ เร็ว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  เร็วเร็ว โอ้หล่อจังเลย อีหล่อจังเลย อีหล่อจังเลยอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะเร็ว เออ เอาเร็วเร็วเร็วดู